สวัสดีครับผมนี่คือเหรียญดีบุกของรัชกาลที่สี่และรัชกาลที่แปดนะครับเห็นไหมครับนี่ด้านหลังขุดหลายๆท่านบอกว่าเป็นเนื้อดีเอ เนื้ออะไรนะเนื้อดีบุกเอเนื้อตะกั่วไม่ใช่เนื้อตะกั่วนะครับเหรียญเหล่านี้เป็นเนื้อดีบุกนะครับผมนะผลิตขึ้นใช้จ่ายหมุนเวียนในสมัยของรัชกาลที่แปดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าก็มีนะครับแล้วก็มาถึงรัชกาลที่แปดแล้วก็รัชกาลที่เก้าก็มีเหมือนกันนะครับที่เป็นเนื้อดีบุกนะครับไม่ใช่ตะกั่วนะครับแต่ตอนไม่ผ่านการใช้ในผิวจะขาวนะครับเหรียญแบบนี้ ผิวจะขาวใสเหมือนเนื้อเงินเลยจนบางทีคนไปเห็นเหรียญสวยๆเนี่ยคิดว่าเป็นเนื้อเงินไม่ใช่เนื้อเงินนะครับ อ่าไม่ใช่เนื้อเงินนะเพื่อนๆการเช่าหาก็อยู่หลักสิบหลักร้อยหลักพันตามสภาพนะครับผม ตามสภาพของของเหรียญเลยไม่ได้ตามอายุเหรียญนะ การเล่นหาเนี่ยเขาเล่นที่สภาพเหรียญนะไม่ใช่เล่นที่อายุเหรียญเก่าจะต้องแพงอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะครับการเช่าหาอยู่ที่ สภาพของเหรียญเป็นหลักนะครับถ้าสภาพไม่สวยไม่ไม่มีการเช่าหาแน่นอนนะครับต้องสภาพสวยคมชัดนะครับถึงมีการเช่าหาแบบนี้ก็จะอยู่ที่ราวๆหลักร้อยต้นๆหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับประมาณนี้นะครับการเช่าหาถ้าสวยๆก็หลายๆร้อยนะครับสวยมากๆก็หลักพันนะครับแบบนี้ก็จะมีทั้งแบบพระเศียรโตพระเศียรเล็กนะครับการเช่าหาก็จะต่างกันหลักสิบนะครับหลักหน่วยหลักสิบนะครับถึงหลักร้อยตามสภาพนะครับส่วนแบบนี้ก็เหมือนกันครับจะอยู่หลักหน่วยหลักสิบถึงหลักร้อยตามสภาพเหมือนกันตามชนิดราคานะครับอันนี้ก็มานำให้เพื่อนๆมาได้รับชมกับเหรียญเก่าเหรียญโบราณซึ่งหลายๆท่านอาจจะไม่แทบไม่เคยได้เห็นเลยด้วยซ้ำนะครับสำหรับเหรียญเหล่านี้นะครับจริงๆแล้วมันมีมากมายกว่านี้มากเดี๋ยววันนี้ผมจะทยอยถ่ายลงให้เพื่อนๆได้รับชมกันกับเหรียญที่ระลึกเหรียญหมุนเวียนต่างๆนะครับมีเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับมีเยอะแยะมากมายวันนี้เดี๋ยวจะมีข้อมูลดีๆทีเด็ดดีๆมาให้เพื่อนๆได้ศึกษารับรับชมไปพร้อมกันนะครับ นี่อันนี้เป็นลายกระหนกนะครับเขาเรียกลายกระหนก เนี่ยนะเป็นเหรียญสตางค์ลายกระหนกอันนี้เป็นดีบุกช้างในพระแสงจักรนะครับด้านหลังก็จะเป็นตา อ่า รูปพานพระมงกุฎนะครับเนี่ยตาพระมงกุฎเขาเรียกกันนะเออตาพระมงกุฎนี่ก็เป็นตาพระมงกุฎนะครับ วัดกันที่ความสวยงามครับเหรียญเหล่านี้นะครับถ้าไม่สวยเนี่ย เราจะแทบไม่ได้เห็นความนิยมของเหรียญรุ่นนี้เลยแทบไม่มีการเช่าหา ไม่มีการ อะไรกันเลยนะครับถ้าไม่สวยนะเหรียญรุ่นนี้ต้องสวยจริงๆนะเพื่อนๆถ้าไม่สวยนี่จบเลยนะครับผุๆพังๆนี่ไม่มีการรับเช่าแน่นอนนะครับผมมั่นใจนะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญต้องสวยนะครับ ต้องสวยมีความคมชัด หลังๆมาเนี่ยเริ่มมีคนที่เริ่มเข้าใจเกี่ยวกับที่ผมบอกแล้วก็เริ่มส่งเข้ามาหาผมเยอะขึ้นนะครับหลังๆมาได้รับเช่าค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายเลยจากหลายผู้คนนะครับจากหลากหลายผู้คน นี่ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่ผมได้มานะครับ